ไว้เองเพราะว่าผมใส่ตู้ไว้ไหม
อาจารย์ต้องมีรุ่นสองแล้วค่ะ
ผมใส่ตู้ไว้เต็มห้องครับ
สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุด
รุ่นแรกก็ต้องสั่งเพิ่มเอาครับเพราะว่า ตอนแรกครับบ่เคยลงเป็น ผู้ที่บ่เคยลงนะคนบูชาหลายกว่าหมู่ จะเสียงไว้
บ่ค่อยได้ลงเนาะ
แม่นครับเพราะว่าหนึ่งจัดทรงยากจัดทรงบ่ได้เลย
แม่นอยู่ค่ะ
ให้บูชาด้วยตัวเองครับ
จะหักจะหยังอยากให้มาเอาเองมากกว่าครับแม่น
ธูปเก้าดอก
ที่หกก้อนครับอันเนี้ย
โอ้ธูปสิบหกดอกรับปู่สิบหก
ครับบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อน
อ๋อบอกเจ้าที่ก่อน
ดอก
อันนี้เพิ่นถือเลขแค่บาทกว่าครับเนี่ย
บอกในเรื่องงวดแรก
เพิ่นถือแปดงวดติด
อันเพิ่นแปดงวด
โอ
เจ๊ตู่สัมภาษณ์มื้อ้เช้านี่
ติด
ครับ
คุณแม่คุณแม่เก้าสิบเก้าสิบห้า
ห้าหมื่นบาท
ครับ
ปีถูกสองงวดติด
อืม
แต่ว่าคุณลูกนี่ได้แปดงวดติด
อ
อ๋อ
จ้า
ืมก็เลยทำบุญหาหมื่น
นี่
อ๋อ
เราเพิ่นเพิ่นมาแต่ไกลพร้อมเด้เพิ่นมาเช่าบ้านจากนี่ไปเจ็ดกิโลว่าซั่นมื้อมื้ออื่นเพิ่นสิมา
อ๋อเพิ่นสิอยู่ร่วมงานมื้ออื่น
เพิ่นสิมาฟ้อนถวายจ้า
อ๋อมาก่อนร่วมงาน
เดินทางมาจากกรุงเทพครับ
ฟ้อนร่วมงาน
กำลังอยู่ ว่า เขาตั้งแฮมาพุ่นแล้วเขายังมาจอดพี่บ่เขายางจักหน่อยบ่ยังหันไปจังเลย
ครับ
ครับย่างจากหน้าอำเภอมาฮอดแถวแถวไอ้ทางเซเว่นแถว
ยางเพราะ เซเว่นพ่อครับแล้วเขาก็ขึ้นรถเดียวขบวนไปซ่า เขาก็ยังมาใส่อยู่พี่ก็
จราจรจะติดขัด
พี่น้องประชาชนบางคนมันถามว่ากินเบียร์ได้บ่อยู่ร้านจอดรถกินได้ครับบ่บ่มีปัญหาได้ครับเด้อแต่ว่าห้ามซื้อเข้ามาในนี่
ห้ามกิน
แต่ว่าเพลงเพลงแรกต้องเป็นเพลงบูชาก่อนนั่นเนาะค่ะ
ครับก็สิเบิ่งว่าเพิ่น เพิ่นสิเปิดหยังไดปู่เฮาตอนบนบ่ได้บ่ได้จำกัดปานใดครับ
แต่ว่า
มือผมมือผมลำผมก็กล่องยาวมาเลยล่ะ
ก้อนซักกระไดเนาะครับ
ครับ
ไม่ เดี๋ยวค้อนซักช่วงหลัง
เดี๋ยวมาฮอดพี่เฮายัง
มีแต่เสียง
ค้อนค้อนซักค้อนซักคอยช่วงคลิป
ลำ เขามาถวายปู่อีก
<laughs> ช่วงช่วงนั้นมันสิมีลิขสิทธิ์
ช่วงสี่สิบนะค่อยค้อนซัก
เขาเล่นเพลงมีลิขสิทธิ์เขา YouTube เฮากันเดี่ยงคือกันเด้
ตายแล้วว่าติ
เพลงเพลง
บ่ได้รายได้คือกันเด้
ว่าแล้ว
เพลงแรกลำลำบวงสรวงก่อนเนาะแล้วเขา
ของเจตังถึกตัดเสียงเลย
นั่นแล้ว
ต้อง
ครับ
ลำบวงสรวงก่อนน่ะนะคะแล้ว
ครับ
เอาเพลงถวายปู่องค์ดำนี่ล่ะ
ที่เหลือก็ค่อยอันนี้ปูเลย
ครับ
ก่อน
เขาบ่ได้เขาก็เปิดให้เขาเปิดเอา
เนาะ
ครับ
เพราะว่านักร้องเขาน่าจะ
ขอสักก่อนนะครับเนาะ
ลำบ่ได้
แม่
ครับ
ขอเพลงแรกก่อน
ตอนแรกเราต้องเปิดลำให้ให้ผู้สายบุญที่บรรโศกหรือลำให้ปูก่อนเสียเนาะแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับ ครับครับเนาะ เดี๋ยวเปิดเพลงปูองค์ดำที่ผมเปิดในคลิป
แม่
ค่ะแมนค่ะ
นั่นแหละก่อน เดี๋ยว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 ขันผมมาเปิดผมว่าเลขหลุดได้มือน่ะ
โอ้
แมนอยู่เจตู่เบิ่งอยู่
เพราะว่าเป็นแรงปูเป็นเพลงปูเลยเนาะค่ะ
ครับ ครับผมก็ย่างไปเปิดหน้าที่สุดท้ายเด้
แมนเจตู่เห็นอยู่
เปิดแล้วคนมาโทรเขาผมศูนย์มาดิอย่าโทรอย่าโทรอย่าโทรผมไม่ว่าอย่างนี้ก็โทรตอนนี้นะ
พอดีทันนะครับ
ผมก็กดเมิดเครื่องบินทันพอดีว่าไอ้ไฟโทรเขาแล้วก็เปิดคนก็มาโทรเขาเพิ่นก็ดีโทรบอกว่า
ค่ะ
เลขมันออกตัวนี้เด้อน่ะเพราะของเขาทราบว่า
แมน จ้า
เพราะ
เขาเจ้าสิโทรมาบอก
ครับไอ้เรื่องออกแล้วผมอ่ะรับมาได้แล้วจังหวะนั้น
<laughs>
พอได้ยินเฮียนแม่ห้องนี่ผมก็ดีใจคักแล้ว โคตรดีใจเลยเห็นมาฟังคุณห้องมานี่
ครับ
ได้ยิน
ไม่ได้กลัวถือว่าผมได้เตรียมท่าทาแล้วนี่
แม่นแล้วนะครับ
มา เอาหูฟังออกเลยเหมือนกับแบนตาย่านเหยียบเพราะเข่ากับไปเลย
สี่สี่หกโดดไม่ก็น่าอาจารย์
เก้าสามหนึ่งสี่สี่หก ไปเลยบ่ฮื้อเลยบ่จำได้เลยว่าเลขเจ้าของ
เพราะว่า
ครับ
เมื่อมาตามอาจารย์อาจารย์ว่าจังไดก็ขอให้ล่างมาก่อนจังค่อยไปบนเพราะว่ามันลุ่นคักอาจารย์ว่าเพราะว่างวด
ครับ <coughs> รุ่นครับ ตารางกับมาอยู่สี่แต่ว่าบ่แม่นสี่ที่เขาคาดหวังไงมันเป็นสี่สี่
จ้า ค่ะ
จ้า
กับมาอีดีล่างอ่ะแต่ว่ากับบ่คันดีใจเพอเขารูดเนี่ยผมจะบ่ดีใจ
ครับ
มันต้องเข้าตัวที่เจาะ
ผมก็ แม่นครับแต่ว่าก็เขาก็รูดนี่ก็ถือว่านับแปดได้แล้วแต่ว่าผมเลยบอกว่าบ่เอาบ่คันดีใจบ่มักจังซี่คนด่าคือเก่าซั่นดอก
ค่ะ
พอได้ตัวเจาะไปเลยหัวนายแล้วอีกกดดันครับ
<laughs> วันหากดดันยังอาจารย์เขาซื้อบ่ได้
ล้มแท้
อย่า
อี
<laughs> แม่น
ลืมเปิดเพลง
กดดันยังคนซื้อ
ครับตอนนี้ถือด้า
เลยอาจารย์
บ่ได้
เต็มอยู่
เพลงปู่
คนซื้อบ่ได้
เปิด
เพลงปู่เดี๋ยว
ครับ
ห้ามลืมเปิดเพลงฟูเลยครับ
ครับ
รำถวายปู่เนาะค่ะ
ที่ที่เฮ็ดตามเลิกมือมือเลขออกอะสิ
ครับ
ห้ามลืมเปิดเพลงกูเด็ดขาดมือนะ
ครับเกือบลืมเนาะครับ
ลืม ครับ
พี่บุญธรรมก็ต้องก็ต้องต้องต้องบอกกันน้ำเนาะค่ะเพราะว่าเพื่อคนนึงลืมเพราะพี่บุญธรรมกับเจ๊ตังก็จะมาลุ้นด้วยเห็นไหมคะ
ครับ ครับแล้วก็ มือเลขออกเนี่ยคันผมใจว่าสั่นแบบนิ่งๆเนี่ยได้
ไม่แล้วครับ
ค่ะ
โลด
อืม
อืม
ผมบอกไอ้ไอ้ไอ้กลุ่มเนาะไอ้ใจมือนี่บ่สั่นอีกแล้วเออ ดีรับเขาสิดีใจเลยคันมือได้กดดันคักอ่ะไป
อืม ค่ะ
ครับ
รถตัวถ้าศูนย์สองอ่ะกดดันนี่ดี
แต่ว่าก็ได้อยู่ด้วยเหรอค่ะ
เมื่อได้อารมณ์ดี
ครับ แม่นครับ
จะเขาเลย
อาจารย์จะเศร้าไงเด้อขั้นป่วยจงคอยถือ
<laughs>
ห้ามเศร้า
เอ้าละแม่
ไปยืนใกล้ๆอาจารย์เนี่ย
อัน มือขึ้นเล่ามาถืออีกเนาะเล่า
แมนค่ะ
แมนเมื่อคืนได้สิบบาทอาจารย์
กันหน่อยชุดพร้อมครับ อืมเพราะได้ค่าน้ำมันมาก
ลาวแมน
เพราะได้ค่าฟ้อนมืออื่น
จ้า
ครับ
เดี๋ยวอยู่ช่วงใดล่ะช่วงสี่สิบบ่
แต่ว่าฮานอยตอนนี้ทักมาหลายหลายได้อาจารย์
เอาช่วงสี่สิบหรือช่วง
เพราะ
เนี่ย
ช่วงเปิดเพลงปูญา
นั้นเดี๋ยวค่อยไปดูกับอาจารย์เดี๋ยวจะจะลงจะจะ
ครับ
จ้า
ขึ้นอันนี้ให้แป๊บนึงเพราะว่าอาจารย์เพิ่นกันยากอีหลีเนาะค่ะ
ก็สิได้ช่วงใดเหรอ
เดี๋ยวไปดูในกลุ่มนะครับเนาะเดี๋ยวส่งในทางกลุ่มก็ได้
เพราะว่าเมื่อวานนี้ผู้ใดก็ได้เมื่อวานนี้วิ่งรูดห้าก็มาห้าห้า
ครับ
มนทการถือว่า ช่องปลอม
<laughs>
ช่องปลอมกับเขาบ่ค่ะ
ขณะอาจารย์นั่งเว้าปุ่มๆอยู่ว่าช่องปลอม มนทการ
เลขปลอมว่าเลขปลอม
เลขอาจารย์เลขปลอม
นี่ไงของปลอมมาเหม็นเต็มอยู่
บรรยากาศ